กินมาได้ เอ๊ะ
วันนี้เรามาทานข้าวค่ะ น้ากอยเข้ามาเลี้ยง
วันนี้เรามาทานข้าวอีกแล้ว วันนี้เจ๊กอยใจเป็นคนเลี้ยง ทำไมถึงพา วันนี้ทำไมถึงพาญาติๆ มาเลี้ยงคะ
วันนี้อยากพามาเหรอ นี่ไง
ทำไมถึงอยากพามา
นี่ไง
ว้าว ต้องปีน
ไม่หรอก ไม่หรอก คือตั้งใจพามาเลี้ยง แต่บังเอิญถูกหวยพอดี
อ๋อ ได้กี่บาทคะเนี่ย
2,000 แต่เลี้ยงเนี่ยประมาณ 20,000
มันยัง
ยูทูบเบอร์ไปถ่ายทำให้หน่อย
เออ วันนี้พาญาติๆ มาเลี้ยงที่ซุ้มหนองปึ๋ง
ยูทูบเบอร์นี่ได้เวลาแต่ยูทูบเบอร์นี่นะ
แล้ว
ต้มยำกุ้งน้ำข้น
อันนี้ต้มยำกุ้งน้ำข้น
ปลานึ่งมะนาว
อันนี้ปลานึ่งมะนาว แล้วก็
ปลาทอดกรอบสมุนไพร
กรอบสมุนไพร
อันนี้ตะไคร้ ยำตะไคร้
ยำตะไคร้
อันนี้ฉู่ฉี่กบ
โอ้ ฉู่ฉี่กบ
กบ เออ กบ อันนี้กุ้งฝอยทอด
อ๋อ กุ้งฝอยทอด
แล้วก็ไก่ทอด
อ๋อ
แล้วก็ใครจะสั่งเพิ่มก็ได้ นี่ไง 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 ปลาหมึก นี่ไง
อ๋อ อันนั้น
ใครจะสั่งอะไรเพิ่มก็ได้ มีอาหารเยอะแยะ ถ้าไม่พอก็สั่งเพิ่มอีก ใครจะกินกุ้งเต้น กุ้งเต้น
ถ่ายวิดีโอ ไม่ได้ถ่ายรูป
เนี่ย แกงแกงมันจะกินเนี่ย
จ้า อยู่ไหนมันก็กินแกงแซ่บตั้งใจ
ก็เนี่ยมันคือว่า
ตอนนี้เราสั่งกุ้งเต้นมา ยายกำลังเขย่า เอาเขย่า เขย่า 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 เออ
เปิดดู
เปิด พอมาเต้น
เต้นกะมันต๋ายอ้อมแล้ว
นี่ ไปต๋ายจะได้เนาะ อ๋อ กิ๋น ยายกิ๋น
นี่ทำไมเยอะจังวะ ยาย
อ๋อ กิ๋น กิ๋น กิ๋น
ยายลองซิมโซ่
เข้าใจ
ท่านบอก
เออ กิ๋นเลย เป็นไง เป็นไง เป็นไง
อร่อยไง เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ ส้มๆ อร่อยมาก แล้วเราจะเด่นกำลังมา
อร่อย
อร่อยคุณ
สุดยอด อันนี้แย่งของสามีมาหื้อกั๋นนะ เขาหื้อสามีวะ <laughs> กุ้งเต้นมามันชุดละอ่ะ
สูงครับ สูง
อ่ะ กิ๋นเลย ต๋ากิ๋น กิ๋นโชว์ละ ต๋ากิ๋นโชว์ เข้าใจ๋ โอ้ เข้าใจ๋ เต้นละ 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 เต้น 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 ไปไหน ไปไหน มันมาตันเข้าตะกา โอ้ พอมันเต้นออกเนาะ เออ เต้นออกละ ตอนนี้ญาติๆ เริ่มมาครบกันแล้วนะคะ เราจะเก็บบรรยากาศการรับประทานอาหารให้ดู
ใครจะกินอะไรก็สั่ง กระเป๋าลูกไง เอาของแม่เธอซื้อให้อะ แม่ไม่ใส่
คู่รักหวานแหวว น้องเจ้า อันนี้กลุ่มสุรา อันนี้กลุ่มสุรา
สุราศาสตร์
สุราศาสตร์
นี่สุราศาสตร์
<laughs>
ลูกนะ 7 ปีนั่น ลูกนั่น
โอ้ย เข้าบ่ได้เหรอกะ พอดีหุ่นผอมตรงเนี้ย
นี่กุ้งเต้นครับ กุ้งเต้น กุ้งเต้นครับ
กุ้งเต้น กุ้งเต้น
นี่กุ้งเต้นครับ
เป๋นไงเจ้า เป๋นไงเจ้า
นี่กุ้งเต้นอร่อยครับ
อร่อย
อร่อย อร่อยครับ
กิ๋นกะ กิ๋นกะ กิ๋นกะ
ครับ
กิ๋นโชว์ครับ โอเค อร่อยสุดยอด
ผัดเผ็ดปลาหมึก เอ้ย ผัดเผ็ดกบ
กิ๋น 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 กิ๋น
ผัดเผ็ดกบเจ้า
อ๋อ กิ๋นเนาะ กิ๋นโชว์กะ
กิ๋นแล้วเจ้า
แล้วก็อย่ามากิ๋นก๋ำตึงจ๊อนตึงส้อมนี่ได้นี่
โอ้ย กบได้
โอ้ กิ๋นแก่กำขนาดนั้นเลยอะ ครบเข้าไป เปิ้นปาดตั๋วใหญ่ขนาดนั้นกบนี่เนาะ อ๋อ โอเค เป๋นไงเจ้า น้องกิ๋นหยังเจ้า น้องกิ๋นอะหยังเจ้า กับแม่เจ้า อันนี้เด็กๆ อิ่มกั๋นแล้ว น้องเฟรมกิ๋นข้าวแล้วเหรอ อันนี้เด็กๆ อิ่มกั๋นแล้ว